แจกประจำเดือนฮะ เอาแฮชแท็กน้องหมาก่อนนะ 92 ใช่ไหมสตาร์ตตรงนี้แล้วก็จะรู้เลยฮะไป นี่นะ โอ้ยใครบ้างเนี่ย ใครอะวลิสนันได้ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ อุ้ยสมาชิก 6 เดือนเหรอ อุ้ยขอบพระคุณมากฮะที่ติดตามเป็นน้องห้ะหงิงนะ รางวัลต่อไปฮะ TGLOVA ใช่ไหมฮะ มาทีโกว่ามี 13 คนที่เล่น เอามา เฮ้ย ใครเนี่ย มอมโมนี่ฮะ อ่ะ ต้องเช็คก่อนว่าเป็นสมาชิกอยู่หรือเปล่านะ คนนี้อดนะ เนี่ยยังไม่ได้เป็นสมาชิกฮะ ก็โอเค สุ่มคนต่อไปฮะ ทีโกวา โกโกวา แพมหิวข้าว อ่ะดูหน่อยฮะ นี่ฮะ โอ้ย เชื่อไหมว่าหายซึมเศร้าเพราะมาดูเจ้าหมาห้ะหงิงเลย เฮ้ย เฮ้ย ดีใจจริงๆเนี่ย เฮ้ย ขอบพระคุณมากจริงๆนะ อ่ะ คนจะได้ก็คือต้องเป็นสมาชิกอยู่เท่านั้นนะ โอ้ แล้วคนนี้เขาเน้นเอาแค่ทีโกว่าด้วยนะ อ่านสิเห็นไหมเหลือ4ซองแล้ว อยากจะสั่งมา2กล่องมาตุนไว้ นั่นเห็นไหมโอ้ย สายตุนเยอะนะจริงๆอ่ะ ขอโม้ทีโกว่าหน่อย เออ มีสายตุนเยอะนะ เพราะว่าคนที่เล่นเรื่องอาหารเสริมอ่ะ จะรู้กันว่าของที่ใส่ในทีโกว่ามันเป็นตัวเวอร์เยอะ โอ้แล้วราคาช่วงนี้มันถูกนะ แล้วจริงๆก็มีรอบของหนูรวยด้วยนะ ดูสิ ดูสิว อันนี้ห้ะหงิงอะทดลองผิวตัวเองจริงๆนะ เออ อยากเห็นแบบการเปลี่ยนแปลงอะ อันนี้เป็นช่วงทดลองอยู่ฮะ เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเนาะ นี่ก็คือแจก2รางวัลก็ได้หมดเลย2คนนี้นะ นี่ได้ทีโกว่าอันนึง แล้วก็ได้ True Money 90 ก็ใครสมัครหนูรวยก็คือได้ฟรีๆเลยอะ เพราะว่าไม่มีคนมาเล่นอื่นเลย เนี่ยฮะ ไม่มีคนอื่นที่เล่นแล้ว มีเล่นแค่2คนนะ แต่ขอขอบพระคุณมากนะ คนที่สมัครสมาชิกหนูรวยอ่ะ